สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ สมัยจะพาไปเจาะลึกดวงชะตาในประเด็นที่ดาวพระพฤหัสบดีได้โคจรเดินเสิร์ชเข้าสู่ราศีกรกฎค่ะซึ่งดาวพระพฤหัสบดีนั้นก็ถือว่าเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์คุณธรรมความดีและดาวพระพฤหัสเองก็ยังทำหน้าที่เป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการโคจรเดินหน้าของดาวพระพฤหัสในครั้งนี้ย่อมมีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกรก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม จนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะดาวพระพฤหัสบดีได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎค่ะมาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตานับตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวพระพฤหัสได้เดินเสิร์ชเดินเร็วมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนปัตตนินั่นเองนะคะ ดาวพระพฤหัสบดีถือว่าเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์และก็ยังทำหน้าที่เป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรดาวพระพฤหัสนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศค่ะเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในราศีกรกฎอยู่ที่เรือนปัตตนิครั้งนี้ก็ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นมหาอุดความหมายของคำว่ามหาอุดในทางโหราศาสตร์จะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ชัยชนะความสำเร็จค่ะและการที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาเป็นมหาอุดในครั้งนี้นะคะจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีความโชคดีถึงสองชั้นมีความเฮงถึงสองเด้งเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะนอกจากดาวพระพฤหัสจะโคจรมาเป็นมหาอุดแล้วก็ยังทำมุมเล็งมายังลัคนาราศีเกิดของชาวมังกรด้วยนะคะดวงชะตาของใครก็ตามที่มีดาวพระพฤหัสโคจรมาเล็งโคจรมาทับแบบนี้นะคะก็จะส่งผลทำให้เจ้าชะตา มีความมั่นคง มีความเจริญก้าวหน้า เป็นที่ยอมรับและดวงชะตาจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ดาวพระพฤหัสมาเล็งลัคนาราศีเกิด เป็นช่วงจังหวะที่คุณนั้นจะมีเสน่ห์อย่างมากค่ะ ใครที่ยังโสดอยู่ไม่มีคู่ ก็มีโอกาสจะได้เจอกับคนที่ถูกใจ บางคนคบหาดูใจกันกับคนรักมาสักระยะหนึ่งแล้วก็อาจจะมี plan ได้แต่งงานแต่งการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวค่ะ หรือบางคนแต่งงานแล้วก็มีเกณฑ์ในการทำธุรกิจต่อยอดธุรกิจ ซื้อบ้านซื้อรถวางแผนชีวิตครอบครัว วางแผนการมีบุตรมีลูกก็ว่ากันไปนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร จะมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นดาวพระพฤหัสนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ความเป็นสหัชชะและความเป็นวินาศมีส่วนที่คล้ายกันในมุมของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเดินทางไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้หรือระยะไกล เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ ทางไกลทางต่างประเทศค่ะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีมังกรในระยะนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะได้เดินทางไกลนะ บางคนได้วางแผนการท่องเที่ยววางแผนพักผ่อน บางคนไปต่างจังหวัด ไปต่างประเทศ หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์ เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียมากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีพลังงานมากระตุ้น ให้คุณต้องติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติ หรือมีพลังงานมากระตุ้นให้คุณได้เดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อไปพบปะลูกค้า เดินทางท่องเที่ยวอย่างที่สมัยได้ยกตัวอย่างไป หรืออาจจะเป็นการเดินทางเพื่อไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก็ได้ค่ะเรื่องเหล่านี้มันมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะคะ ไม่เช่นนั้นนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับคนรอบข้างรอบตัว ที่จะคอย support ช่วยเหลือสนับสนุนตัวคุณในแง่มุมต่างๆของชีวิตค่ะ ดาวพระพฤหัสนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ เมื่อได้โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนปัตตานีของดวงชะตา อย่างแรกเลยนะ ชาวลัคนาราศีมังกร คุณจะมีกัลยาณมิตรใหม่ๆเข้ามาค่ะ มีมิตรใหม่ มีสหายใหม่นะคะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่าก็ได้ ที่เขาคอยมาส่งเสริมช่วยเหลือจุนเจือผลักดันตัวคุณ เวลาที่คุณมีปัญหาคุณจะขอความช่วยเหลือจากใคร ก็มักจะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดี โดยเฉพาะคนที่เป็นเพศตรงข้ามนะคะ จะให้การ support คุณเป็นอย่างดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะมีชื่อเสียง หยิบจับทำสิ่งไหนสิ่งนั้นมีโอกาสสำเร็จ สิ่งนั้นมีโอกาสโดดเด่นทำให้คนหลายคนรู้จักคุณมากยิ่งขึ้น เหมาะกับการสร้างตัวตน เหมาะกับการทำอะไรที่ร่วมกับคนหมู่มาก จะมีความสำเร็จดีเลยทีเดียวค่ะ ดาวพระพฤหัสในอีกด้านหนึ่งก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศค่ะเมื่อได้โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีโอกาสได้ทบทวนถึงเรื่องราวในอดีตที่มามีผลต่อความรักความสัมพันธ์ของคุณทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองคนรักหากมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาเกี่ยวกับความขัดแย้งตลอดจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่เหมาะในการเคลียร์ไกล่เกลี่ยเรื่องราวใดที่เคยทำให้คุณเป็นทุกข์อึดอัดใจติดขัดใจก็จะมีโอกาสได้แก้ไขนะคะเพราะด้วยความที่ดาวพระพฤหัสบดีนั้นถือว่าเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยก็จะย่อมส่งอิทธิพลให้เรื่องร้ายๆมีเกณฑ์พลิกกลายเป็นดีได้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ในที่สุดค่ะปัญหาเก่าๆจัดการได้คลี่คลายได้นะคะนี่แหละค่ะคือลักษณะของดาวศุภเคราะห์ซึ่งนั่นก็คือดาวพระพฤหัสนั่นเองค่ะ ในด้านการงานดาวพระพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนสหัชชะและดาวเจ้าเรือนวินาศได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาเป็นช่วงเวลาที่เหมาะอย่างมากในการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มค่ะการทำงานเดี่ยวๆอาจจะไม่ตอบโจทย์ชาวลัคนาราศีมังกรสักเท่าไหร่คุณต้องมีคู่คิดต้องมีคู่ค้าคู่สัญญาหรือต้องมีการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มจึงจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสประสบพบเจอกับความสำเร็จหรือไม่เช่นนั้นนะคะช่วงระยะเวลานี้เหมาะมากค่ะที่จะทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศโดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ภาษาอื่นๆร่วมด้วยนะคะโดยเฉพาะในช่วงวันที่สองถึงวันที่ยี่สิบสามตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระพฤหัสบดีมีการโคจรเดินหน้าเป็นปกติค่ะก็จะยิ่งส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรสามารถทำงานต่างๆได้อย่างราบรื่นเรียบร้อยคุณจะรู้จักใช้ความรู้ที่คุณมีศักยภาพและความสามารถที่คุณมีมาผลักดันงานของคุณให้ได้รับผลสำเร็จนะคะและชาวลัคนาราศีมังกรต้องขอเสริมเพิ่มเติมกันสักหน่อยค่ะว่าระยะนี้นะคะถ้าทำงานเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากหรือในงานที่คุณทำนั้นเกี่ยวข้องกับการเดินทางต้องพบปะลูกค้าต้องเจรจาติดต่อสื่อสารก็จะมีมุมที่คึกคักคึกครื้นมากยิ่งขึ้นด้วยเหมาะกับการค้าขายนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรข่าวดีของคุณนั่นก็คือจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล support ค่ะหากคุณเดือดร้อนติดขัดเกี่ยวกับปัญหาทางด้านการงานลองขอคำแนะนำปรึกษาจากเพศตรงข้ามดูนะคะมีโอกาสที่จะคลี่คลายและจัดการกับปัญหาที่เจอได้ในที่สุด พอเข้าสู่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนสหัชชะและดาวเจ้าเรือนวินาศดวงนี้จะเริ่มเดินช้าลงค่ะ เกือบจะหยุดนิ่งกันเลยทีเดียว ในทางโหราศาสตร์ก็จะเรียกลักษณะนี้ว่าดาวพระพฤหัสเดินมนค่ะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรไม่ควรใจร้อนเกี่ยวกับการทำงาน อย่าตัดสินใจอะไรเร่งรีบจนเกินไป ค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณา ค่อยๆไตร่ตรอง ถ้าเป็นในแง่มุมของการผลิตสินค้าหรือการทำงานเกี่ยวกับอาหาร ต้องพยายามรักษามาตรฐานให้ดีค่ะ และถ้าคุณเจอกับอุปสรรคปัญหา ก็ต้องค่อยๆแก้ไขไปทีไปทีละสเต็ป อย่าพยายามข้ามขั้นตอนนะคะ แล้วปัญหาทุกอย่างก็จะได้รับการคลี่คลายในที่สุด พอเข้าสู่วันที่ แปด พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และดาวเจ้าเรือนวินาศดวงนี้ จะทำการโคจรถอยหลัง หรือในทางโหราศาสตร์ จะเรียกว่าโคจรพักองศาค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรต้องพยายามอย่าทำอะไรที่ใหญ่เกินความควบคุมค่ะงานที่คุณริเริ่มใหม่ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันอาจจะช้า หรือมันอาจจะยากก่อนที่มันจะบรรลุผลสำเร็จ มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาแทรกระหว่างการทำงาน ก็อยากจะบอกให้ชาวมังกรนั้นใจเย็นๆ ค่อยๆคลี่คลายไปทีละจุด และในช่วงระยะที่ดาวพระพฤหัสโคจรถอยหลังนี้ ระมัดระวังการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ทะเลาะเบาะแว้งกับหัวหน้างาน หรือมีความขัดแย้งในเรื่องของความคิดความเห็นที่ไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันค่ะ ในด้านการเงิน ดาวพระพฤหัสที่โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตา ทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดชาวลัคนาราศีมังกรในครั้งนี้ แม้จะไม่ได้ส่งผลโดยตรงต่อด้านการเงินการทอง แต่การที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิด ก็ย่อมส่งผลต่อเจ้าชะตานะคะว่า คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ ได้สิ่งของมีค่ามีราคามาครอบครอง บางคนได้ซื้อบ้าน บางคนได้ซื้อรถค่ะหรือบางคนอาจจะได้ของมีค่าเช่นทองสร้อยคอ แหวน กำไลก็ว่ากันไปนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมีเกณฑ์ได้รับโชคได้รับลาภจากคนที่เป็นคู่รักคนรักด้วย ใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคู่รักคนรัก สามารถนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ค่ะเราก็สามารถลองแค่พอหอมปากหอมคอนะคะ วิธีนี้สมัยไม่ได้แนะนำเท่าไหร่นักค่ะต่อมานะคะ ถ้าเราจะพูดถึงในแง่มุมของการเงินการทองอย่างจริงจัง ดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ดาวเจ้าเรือนวินาศ เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิ มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีมังกร จะได้รับทรัพย์จากเพศตรงข้าม จะได้รับทรัพย์จากคู่รักคนรักค่ะ หรืออาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คู่รักคนรักนั้นเขาเปย์คุณค่ะ ให้บางสิ่งบางอย่างกับคุณ พาคุณไปเลี้ยงข้าว พาคุณไปดูหนัง ซื้อของให้คุณ พาคุณไปท่องเที่ยวพักผ่อนแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นจังหวะที่คู่รักคนรักเข้ามาช่วยเหลือจุนเจือชาวลัคนาราศีมังกรในแง่มุมต่างๆ เช่น ช่วยเหลือเพื่อนของคุณ ช่วยเหลือครอบครัวของคุณ ช่วยแก้ปัญหาต่างๆให้คุณแบบนี้เป็นต้นค่ะ ในแง่มุมของการเงินมันอาจจะไม่ได้เด่นชัดสักเท่าไหร่ แต่ก็มีความโชคดีเกิดขึ้นจากอิทธิพลของดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์อยู่ไม่น้อยนะคะ ชาวมังกรหลายคนหลายท่านมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับการซื้อความสุขให้กับตัวเองอย่างเช่นช้อปปิ้งซื้อของกินอร่อยๆ เดินทางไปห้าง เดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนตามคาเฟ่ ร้านกาแฟต่างๆแบบนี้เป็นต้นค่ะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ชาวลัคนาราศีมังกรคะดาวพระพฤหัสเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาแล้วก็ทำมุมเล็งมายังลัคนาราศีเกิดของตัวคุณสิ่งนี้ถือว่าเป็นประเด็นหลักของดวงชะตาคุณเลยก็ว่าได้เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นจะมีเสน่ห์อย่างมากเลยทีเดียวค่ะหากชาวมังกรท่านใดที่โสดอยู่นะคะก็จะมีคนที่ถูกใจเข้ามาจีบเข้ามาชอบมีคนมาทำความรู้จักมีคนแอบมองแอบเล็งแอบส่องนะคะหรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกถูกใจกับใครบางคนโดยที่คุณไม่รู้ตัวอยากจะไปทำความรู้จักอยากจะไปจีบอยากจะไปชอบเขาอยากจะสนิทสนมกับเขาแบบนี้ก็ได้นะคะมันเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะเริ่มคิดในเรื่องของการมีคู่มากยิ่งขึ้นแม้ว่าคุณจะโสดมานานแม้ว่าคุณจะอยู่คนเดียวจนชินแต่ในช่วงนี้มันจะมีอารมณ์เหงาๆรู้สึกเหมือนอยากมีใครเข้ามาอยู่เคียงข้างด้วยนั่นเองค่ะและสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะอย่างมากนะคะที่จะได้คุยกันเรื่องของการวางแผนอนาคตบางคู่วางแผนแต่งงานแต่งการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวบางคู่คุยเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนธุรกิจนะต่อยอดงานต่อยอดชีวิตบางคู่วางแผนการมีบุตรมีลูกบางคู่วางแผนท่องเที่ยวนะบางคู่ก็จะได้คุยกันหรือปรึกษาหารือกันในเรื่องต่างๆแบบเจาะลึกมากยิ่งขึ้นอย่างนี้ก็ได้ความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะแน่นแฟ้นดีเลยทีเดียวนะคะยิ่งดาวพระพฤหัสโคจรมาเล็งลัคนาในทางโหราศาสตร์เขากล่าวว่าคุณจะได้แต่งงานหรือมีโอกาสได้เจอคู่แท้ด้วยนั่นเองค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรชาวมังกรท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ